สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะลูก เรากลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ กับการเรียนรู้เล่มนี้นะคะ เตรียมสอบเข้า ป.1 นั่นเองค่ะลูก ถ้าพร้อมแล้วนำหนังสือขึ้นมาแล้วทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะลูก ค่ะ ตอนนี้ให้ลูกเปิดไปที่หน้า 16 นะคะ คำสั่งขีดเครื่องหมายกากบาททับภาพต่อไปนี้ 1. ภาพไก่ค่ะ ไหนคะภาพไก่ เจอแล้วกากบาททับเลยนะคะ ข้อ 2 ภาพเสื้อค่ะ อันไหนคะภาพเสื้อกากบาททับเลยนะคะ ข้อ 3 ภาพขวดค่ะ ไหนคือภาพขวดคะ เจอแล้วกากบาททับ ต่อไป 4 ภาพเต่าค่ะ ให้ลูกกากบาททับภาพเต่านะคะ 5 ภาพร่มค่ะ เจอภาพร่มแล้วกากบาททับนะคะ ต่อไปเปิดหน้าถัดไปเลยค่ะลูก ค่ะ จากนั้นให้ลูกเปิดไปที่หน้า 17 นะคะ คำสั่งขีดเครื่องหมายกากบาททับภาพต่อไปนี้ 6 ภาพที่อ่านออกเสียงด้วยพยัญชนะต้นกอไก่นะคะ ตัวไหนเอ่ย พยัญชนะต้นกอไก่ เจอแล้วให้ลูกกากบาททับนะคะ ต่อไปข้อที่ 7 ภาพที่อ่านออกเสียงด้วยพยัญชนะต้นชอช้างค่ะ ชอช้างนะคะลูก เจอแล้วกากบาททับ ข้อที่ 8 ภาพที่อ่านออกเสียงด้วยพยัญชนะต้นถอถุงค่ะลูก ตัวไหนคะ ถอถุงนะคะ กากบาททับเลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 9 ภาพที่อ่านออกเสียงด้วยพยัญชนะต้นลอลิงค่ะ ตัวไหนคะ ลอลิงลูก เจอแล้วกากบาททับนะคะ ข้อที่ 10 ภาพที่อ่านออกเสียงด้วยพยัญชนะต้นหอหีบค่ะลูก ตัวหอหีบนะคะ ออกเสียงนะคะ ให้ลูกกากบาททับแล้วส่งให้คุณครูดูด้วยค่ะ จากนั้นเปิดหน้าถัดไปนะคะ ค่ะ จากนั้นให้ลูกเปิดหน้าที่ 18 นะคะ คำสั่งขีดเครื่องหมายกากบาททับพยัญชนะหรือภาพต่อไปนี้ ข้อที่ 11 พยัญชนะที่เรียงตามแบบในวงกลมนะคะ ในวงกลมนี้ลูกมาสังเกต เริ่มต้นจากตัวอะไรคะลูก ค่ะ ขอไข่ บอใบไม้ ปอปลา ลูกมาดูค่ะ ตัวไหนคะที่มันเหมือนที่แบบตรงนี้นะคะ ให้ลูกกากบาททับเลยนะคะ จากนั้นดูข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ 12 พยัญชนะที่เรียงตามแบบในวงกลมค่ะ ตัวอะไรบ้างคะ แล้วลูกก็มาดูนะคะ ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 แล้วก็กากบาททับนะคะ ข้อที่ 13 พยัญชนะที่เรียงตามแบบในวงกลมค่ะ มีตัวอะไรบ้างคะลูก สังเกตดูนะคะ แล้วมาดูข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ค่ะ ที่เหมือนตามแบบให้ลูกกากบาททับ ข้อที่ 14 ภาพที่มีความหมายตรงกับพยัญชนะในวงกลมค่ะ ในวงกลมนี้คือตัวอะไรคะลูก คอควายนะคะ ให้ลูกกากบาททับเลย ภาพไหนคะลูก ค่ะ จากนั้นข้อที่ 15 ภาพที่มีความหมายตรงกับพยัญชนะในวงกลมค่ะ ในวงกลมนี้คือวอแหวนนะคะ ภาพไหนเอ่ย เจอแล้วกากบาททับค่ะ แล้วส่งผลงานของลูกให้คุณครูติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ